สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่แหม่มเองจ้าเพิ่งกลับจากโรงพยาบาลนะคะเพื่อนๆจ๋า นิ่วแม่หายแล้วนะแล้วก็ไปเอาท่อออกเรียบร้อยแล้วนะคะท่อที่ว่าสายเขาเรียกว่าอะไรนะ สายท่อค้ำไตวันนี้คุณหมอไปเอาออกให้แม่เรียบร้อยแล้วก็สามารถกลับบ้านได้คุณหมอให้นั่งพักประมาณชั่วโมงกว่าๆแต่ตอนนี้มีอาการเจ็บปวดแสบภายในช่องคลอดมากเพราะว่ามันต้องผ่านช่องคลอดเพื่อนๆนะ วันนี้ก็คุณพ่อเขา ไปแกะทุเรียนมาเพื่อนๆทุเรียนที่ คุณพ่อเขาไป F มารอบที่สี่ F เซอร์ไพรส์อะเพื่อนๆจ๋าที่มีอีกลูกนึงยังไม่สุกอะค่ะและที่เขาผ่าแต่ยังไม่แกะออก ตอนนี้สุกเรียบร้อยแล้วคุณพ่อแกะมาได้เยอะเหมือนกันนะเพื่อนๆจ๋าอันนี้ลูกที่สองนะที่ยังไม่สุกเดี๋ยวลองมาชิมกันว่าอร่อยไหมเพื่อนๆอาจจะดีกว่าลูกแรกไม่มีเสีย อืมอืม กรอบนอกนุ่มในแต่หวานน้อย ก็โอเคใช้ได้เพื่อนๆ อืม อันนี้เป็นลูกที่สี่ค่ะเป็น F F รอบที่สี่ F รอบที่สี่ F มาสองรอบลูกแรก ช้ำเสียประมาณ สองสาม พู แล้วก็ค่อนข้างแข็งรสชาติไม่ค่อยหวานอันนี้ลูกที่สองที่ยังไม่สุกที่คุณพ่อผ่ามาแล้วยังไม่สุกก็เลยก็เลยเก็บไว้ในลูก เก็บไว้ในลูกแล้วก็ซีลเก็บเอาไว้แล้วก็วันนี้คุณพ่อมาแกะนะคะได้สองวัน ก็คือกรอบนอกนุ่มในเนื้อดี แต่ไม่ค่อยหวานสำหรับคนที่ไม่ชอบทานหวานเนี่ยกินได้เลยนะคะเพื่อนๆแต่สำหรับคนที่ชอบกินหวานก็จะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ นะคะแต่ใครรับได้ก็ทานได้ถ้าใครรับไม่ได้ก็ทำน้ำกะทิทุเรียนได้เลย แต่อย่างเงี้ย ถามว่าแม่รับได้ไหมก็รับได้แต่มันมีรสชาติ ขมปลายๆอ่ะ มันไม่นัว เหมือนสามรสแรกอ่ะ อันเนี้ย ยังมีกลิ่นไอของความขมอยู่สำหรับแม่นะ ขมปลายๆแต่เนื้อดีมากกรอบนอกนุ่มใน อ่อนหวาน สู้สามรสแรกไม่ได้แต่เนื้อโอเคใช้ได้เพื่อน แต่ไอ้ลูกแรกมันจะช้ำเยอะมาก ยังอยู่ในตู้เย็นเลยลูกแรกกินไม่หมดเลยเพื่อนๆช้ำ ไอ้ตรงที่ช้ำเราทิ้งไปแล้ว แต่มันเหมือนยัง สุกไม่ทั่วลูกไม่ทั่วพูอ่ะเอาง่ายๆสุกไม่ทั่วพูอ่ะ มันก็เลยแบบว่าสุกบ้างไม่สุกบ้าง สรุปรอบที่สี่อ่ะ สู้รอบหนึ่งสองสามไม่ได้ แต่ถามว่ากินได้ไหม ก็พอกินได้ แต่ถามว่าเนื้อเขาดีไหมดีมากกรอบนอกนุ่มใน นะคะ แต่บางส่วนเดี๋ยวจะทำข้าวเหนียวทุเรียนเพื่อน แบ่งมาทำน้ำกะทิทุเรียนบ้าง อันนี้ไม่ได้ซื้อมาใหม่นะเพื่อนๆจ๋าของของที่แล้ว เนี่ย เหมือนเนื้อไก่ฉีกเลยเพื่อนๆดู เนื้อเขาดีอยู่นะนี่ทุเรียนเป็นลูก แต่แม่กินไปแล้วแม่มีความรู้สึกได้รสชาติขมปลายๆส่วนตัวนะ หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ อืม เม็ดเขาเล็กๆมาก เม็ดรีบ เม็ดเล็กนะ แต่ให้แม่เปรียบเทียบไปซื้อแบบเป็นแพ็คแม่ว่าแม่กินอย่างเงี้ยอร่อยกว่า เป็นแพ็ค บางทีรสชาติยังไม่ได้เท่านี้เลยแล้วความกรอบนอกนุ่มในอ่ะยังไม่ตรงปกเลย บางครั้งนะ บางครั้งที่ตรงปกแล้วถูกใจเรามันก็มี ตั้งแต่เช้าอ่ะแม่กินข้าวไปมื้อเดียว แล้วก็ ไม่ได้กินน้ำกินข้าวเลยเลยคุณหมอให้งด ถึงสี่โมงเย็นเนี่ยเพิ่งจะได้มากิน ทุเรียนเนี่ย แล้วก็แวะตลาดซื้อหอยทอดถุงละยี่สิบบาทเพื่อนๆแบบถูกๆมากินรองท้องเพื่อจะกินยา เนี่ยเพื่อนแม่ก็ไม่ได้ฟุ่มเฟือยอะไรนะเซฟเอาบางอย่างเราลง YouTube อะเพื่อนๆมันก็ต้องใช้เงินซื้อ ทำคลิปไม่ได้กินคนเดียวนะ คุณพ่อลูกก็ได้กินแต่เราแค่ไม่มาลงบางทีเขาไม่สะดวกให้เราลง เราก็ไม่ถ่าย เพราะถ้าเราจะถ่ายคลิปอะไรเราก็ต้องขอลูกอะมือคุณพ่อมัน ไม่ใช่ว่าแม่กินคนเดียวหรือไม่ให้ลูกกินหรือไม่ให้คุณพ่อกินไม่ใช่มันไม่มีใครทำอย่างนั้นได้หรอกเพื่อนๆนอกจากคุณที่แบบ แย่จริงๆอะ บางทีแม่ก็โดนว่ามาแม่ก็บางทีก็เครียดๆเหมือนกันนะ เพื่อนๆดูเนื้อดิ เนื้อเหมือนไก่ฉีกอะ แต่ถามว่าถ้าซื้อกินแบบเนี้ย รอบที่สี่เนี่ย อาจจะไม่ว้าวมากเพราะรสชาติไม่ได้หวาน กลิ่นหอมทุเรียนก็น้อยแต่เนื้อเขากรอบนอกนุ่มในดีนะคะแล้วก็เม็ดเล็กเหมือนเดิม แต่ถามว่าไปเปรียบเทียบกับเป็นแพ็คๆไม่ว่าอันเนี้ย โอกาสเสี่ยงอะ น้อยกว่า มันจับต้องได้นั้นกดก็ไม่ได้บีบก็ไม่ได้ สำหรับครอบครัวแม่นะแล้วแต่คนไหนสะดวกจะกินเป็นแพ็คก็แล้วแต่รับได้ก็กิน
แต่ที่เสียเขาเคลมเงินคืนให้
อืม อืม อืมแต่ลูกแรกอ่ะที่ว่ามันช้ำหรือมันเสียหรือมันเน่าที่แม่ขอความเห็นจากเพื่อนๆอ่ะเขาเคลมเงินคืนให้นะคะร้อย
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบบาทอีกสามวันเขาโอนคืนให้ ถ่ายรูปอัดคลิปให้เขาดูเพื่อนๆอ่ะ อืม เพราะคุณพ่อซื้อเขาสองสามรอบแล้วสองรอบแล้ว อืม อืม
เออนะกินกินอร่อยกว่า ที่ปอกลูกแรกหน่อย
อืม
กินแล้วแบบไม่
แต่ที่แม่ส่งคลิปให้เขาดูอะไม่ใช่ว่าอยากได้เงินเขานะคุณพ่อเขาเป็นคนบอกคุณพ่อเองว่า ให้ให้ส่งให้ดู ตอนที่เขาเอฟกันอะ ถามถ้าไม่คืนเราก็ไม่โกรธ เพราะว่าราคาไม่ได้แพง แล้วของแบบเนี้ยมันอยู่ในลูกอ่ะ มันมีปัญหากันได้เพื่อนๆอืม เนี่ยเพื่อนๆดูฉ่ำๆ คุณพ่อกำลังจะทำกับข้าวเพื่อนๆเดี๋ยวแม่ยกให้ดู
อ๋อ
อยากกินผัดถั่วงอกเพื่อนๆจ๋า อร่อยนะ ขมไปปลายนิดๆหรือว่าแม่คิดไปเองเพราะแม่กินยาเยอะ พ่อกระดาษเช็ดชู่
โอเคอร่อยดี
ในตู้เย็นของเหลือเราไม่ทิ้งนะเดี๋ยวเราไปทำน้ำกะทิทุเรียน จะได้มาลงคลิปให้เพื่อนๆดูว่ามันอร่อยไหม เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคุณพ่อเตรียมผัดถั่วงอก วันนี้เราจะหุงข้าวกินกันประหยัดตังค์หน่อยเพื่อนๆแม่คุณพ่อเขาไปได้ข้าวพนมรุ้งมา
เอ้าลืม
ที่ร้าน ซีเจ
เจ
หนึ่งแถมหนึ่งในราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทปกติถุงเดียวก็
สองสองร้อยสามสิบ
ปกติถุงเดียวก็สองร้อยสามสิบเมื่อกี้แม่พูดผิดนะเมื่อกี้บอกไปร้อยสามสิบถุงเดียวปกติสองร้อยสามสิบใช่ไหมคะห้ากิโล ซี เจ เขาจัดรายการ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเพื่อนๆก็เท่ากับสองถุงราคาสองร้อยสามสิบ ก็เข้ากับตกถุงละร้อยละสิบถุงละหนึ่งร้อยสิบห้าบาท วันนี้เราจะหุงข้าวกันกินช่วงนี้ save หน่อยเพื่อนๆค่าใช้จ่ายเยอะแล้วแม่ไม่ได้ขายยามาเกือบสองเดือนแล้ว คุณพ่อหาคนเดียว จ่ายคนเดียว เราก็ช่วยเขาอะไรประหยัดได้เราก็ประหยัดอะไรพอกินได้เราก็กิน อย่างเงี้ยผัดถั่วงอกจานหนึ่งจานใหญ่ๆเนี่ยกินได้สามคนพ่อแม่ลูกแค่นั้นพอจบ ไม่ต้องไปกินอะไรเยอะเน้นข้าวเยอะๆบางครั้งบางคราวไม่ได้ฟุ่มเฟือยนะเพื่อนๆที่พ่อแม่ ไปถ่ายคลิปบางทีของมีราคาก็คือต้องการอยากได้อะไรแปลกใหม่บ้างเพื่อเพิ่มกระตุ้นยอดคนดูเพราะว่าบางทีกินแต่ธรรมดาคนดูก็จะบอกจำเจจำเจจำเจอย่างเงี้ยอยากให้แม่ไปกินตรงนั้นมั่งตรงนี้มั่ง แม่ก็จะพยายามแต่ทีเนี้ยถ้าเดือนไหนงบน้อยค่าใช้จ่ายเยอะเราก็ทำไม่ได้ เราจะทำอะไรทั้งทีเราต้องดูเงินในกระเป๋าแล้วด้วยว่ามันพอไหมสมเหตุสมผลไหมไม่ใช่ทำไปแล้วเราอดครอบครัวมีปัญหาชักหน้าไม่ถึงหลังอะไรประมาณนี้เพื่อนๆจ๋า วันนี้แม่ก็ไม่ค่อยมีแรงเลยตกลงนิ่วแม่หายแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าแล้ววันนี้ก็ไปเอาท่อออกเรียบร้อยแล้วในตัวแม่ไม่มีท่อค้ำไตแล้วที่ไปรักษานิ่วมาไม่มีแล้วนะคะแต่คุณหมอบอกว่าอีกสองอาทิตย์จะนัด ตรวจปัสสาวะแล้วก็มา แม่ไม่แน่ใจเขาตรวจปัสสาวะเพราะอะไรอะแต่เขาบอกเผื่อมันมีเศษตะกอนนิ่วอยากให้ดูว่ามันหายร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมเพราะไอ้เป็นเม็ดๆก้อนใหญ่ๆเนี่ยหายหมดแล้วแต่บางทีเรากินยาสลายนิ่วแล้วเรารักษาโดยการเวฟช็อคกระแทกมันแตกไง เขากลัวมันจะไปหล่นในท่อปัสสาวะนู่นนี่นั่นแล้วออกไม่หมดมันสามารถก่อตัวกลับมาเป็นนิ่วอีกได้นะคะเพราะเราเคยเป็นแล้วการรักษาให้หายก็คือการรักษาให้หายขาดไปเลยเพื่อนๆจ๋าเราจะได้สบายใจและปลอดภัยไม่ต้องเสียเวลามาโรงพยาบาลบ่อยๆรักษาบ่อยๆค่าใช้จ่ายมันมีเราใช้สิทธิประกันสังคมก็จริงแต่ทีนี้เรามีค่ารักษาหนึ่งการเดินทางค่าน้ำมันรถค่าสูงหุ้ยค่ากินค่านู่นค่านี่มันมีนะคะเพื่อนๆเราไม่ได้แบบว่าอุ้ยไปตัวเปล่าแล้วเข้าหาได้เลยมันไม่ใช่ทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายค่ะ นะคะหายหมดหายหมดแล้วก็จะสบายใจ วันที่ยี่สิบสองคุณหมอนัดแม่ไปตรวจปัสสาวะหนึ่งถ้วยแล้วก็วันนี้คุณหมอให้ยาฆ่าเชื้อมากินนะคะแล้วก็ยา อะไรที่เขาให้เคยให้กินเนี่ยแหละค่ะให้มานะคะเมื่อกี้แม่ก็นั่ง กินหอยทอดตลาดนัดถุงละยี่สิบบาท อย่างที่เขาผัดไว้แล้วอ่ะ คุณพ่อก็เลยไปแกะทุเรียน ลูกที่สี่ที่เขา F มา F รอบที่สี่ F เซอร์ไพรส์อะค่ะได้มาสองลูกลูกแรกแกะเรียบร้อยแล้วช้ำ ช้ำประมาณ สามสี่ พูประมาณนี้สองสามพูเนี่ยช้ำ ช้ำแล้วก็ ทุเรียนเนี่ยสุกไม่ทั่วเม็ดไม่ทั่วพลูเพราะว่าบางพูก็กินแล้วอร่อยกรอบนอกนุ่มในบางทัวก็ดิบไปห่ามไปรสชาติหวานอ่อนอะไรเงี้ยก็ยังอยู่ในตู้เย็นอยู่เลยแม่ก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะทำข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียนแต่ลูกเนี้ยค่ะลูกที่สอง F มารอบที่สี่ลูกที่สองนะคะ ไม่สุกคุณพ่อผ่ามาแล้วแต่พอดีไม่สุกก็เลยซีนเก็บเข้าไว้ในลูกแต่บางลูกไม่ได้ผ่าก็เก็บไว้อยู่งั้นก็เลยครบเวลาสองวันคุณพ่อไปแกะมา รสชาติดีมากรสชาติอ่ารสชาติก็คือหวานน้อยกรอบนอกนุ่มในเม็ดเล็ก แต่สำหรับที่คนที่ชอบกินหวานมากก็อาจจะไม่ผ่านแต่คนที่ชอบกินหวานน้อยๆเนี่ยได้เลยตอบโจทย์นะคะหวานน้อยกรอบนอกนุ่มในเม็ดเล็กเนี่ยสวยไหมเพื่อนๆดูสวยไหม เนี่ยสวยนะ ลูกที่สองนะคะสำหรับรอบ F เซอร์ไพรส์รอบที่สี่ที่ว่าไม่สุกเราก็เลยไว้อีกสองวันเหมือนเดิมค่ะ ทั้งหมดปีนี้กินทุเรียนไปสี่รอบ เอฟมาร้านเดิมสองรอบ แล้วก็คนละร้านอีกสองรอบเป็นสี่รอบนะคะ ปีนี้ทุเรียนถูกทุกคนก็จะได้กินทั่วถึงนะคะ ปีไหนแพงเราก็งดงดเพลาๆหน่อย แต่ถ้าแม่ไม่ได้ลงคลิปไม่ได้ทำคลิปแม่ก็จะไม่กินอะไรมากมาย คือทำคลิปการทำคลิปแม่อยากมีรายได้ช่วยคุณพ่อหาเงินไปอีกทางนึง เพราะว่าลูกกำลังเรียน และลูกแม่ ประมาณสิบสองขวบนะคะ ยังอยู่ประถมอยู่เลย แล้วแม่ก็ห้าจะห้าสิบแล้วอะ เราก็อยากมีรายได้เพิ่มเพื่อสนับสนุนให้ลูกได้มีการศึกษาได้เรียนหนังสือเท่าที่เราจะไหวนะคะ แล้วก็อยากจะช่วยคุณพ่อหารายได้เข้าบ้านด้วย เพราะแม่เองยังไม่ได้ทำอะไรเป็นจิตจลักษณะเป็นจริงเป็นจัง พอจะขายยำก็ขายได้แต่ต้นทุนกำไรยังไม่ได้ เพราะเราขายในบ้าน แล้วก็มาป่วย เดี๋ยวทีนี้เราก็จะหาเช่าหน้าร้านและเพื่อเพิ่มยอดขายกระตุ้นยอดขายแล้วก็ลงไลน์แมนด้วย จะได้เอาส่วนของไลน์แมนเป็นค่าเช่าร้านนะ ได้กำไรเท่าไหร่เราก็ต้องสู้ เพราะว่าเราต้องช่วยกันหาคนเดียว เงินไม่พอใช้แล้วไม่มีเงินเก็บด้วยนะคะ ถ้าหาสองคน อย่างน้อยยังมีเงินเก็บเพื่อนๆ หรือไม่ก็ถ้าไม่มีเงินเก็บเงินก็จะพอกินนะคะ เราก็ช่วยกันไป ต่อยอดกันไป วันนี้คุณพ่อจะผัดถั่วงอกค่ะ เพื่อนๆจ๋าใช้เต้าหู้สีเหลืองนะคะ นี่เพื่อนๆจะหาว่าแม่บ่นหน้าหน้ารำคาญเพื่อนๆดู ถั่วงอก ถั่วงอกนะคะ นี่ชามใหญ่ๆ พอผัดมามันก็จะสลดหน่อยนึง ผัดถั่วงอกค่ะ วันนี้เราใช้ไม่ใช่เต้าหู้อ่าหลอดนะคะ วันนี้เราใช้เต้าหู้แบบสี่เหลี่ยมๆสีเหลืองๆเพื่อนๆจากทั่วไปเนี่ย ก็จะมีเต้าหู้ต้นหอมนะคะ ถั่วงอกพริกชี้ฟ้านะคะ กระเทียมแล้วก็พริกอ่าพริกแห้งพริกชี้ฟ้าแห้งเพื่อนๆเป็นแบบนี้เลย เพื่อนๆเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาทุเรียนหลบก่อน เดี๋ยวมีน้ำเครื่องนี่นี่ วันนี้จะเป็นเมนูผัดถั่วงอกนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋ามีเต้าหู้เหลืองนะคะ ต้นหอมนะคะเพื่อนๆพริกชี้ฟ้าสดนะคะ แล้วกระเทียมแล้วก็พริกชี้ฟ้าแห้งค่ะ แบบแบบหั่นเป็นแว่นๆแล้วก็มีน้ำซอสที่คุณพ่อปรุงไว้ วันนี้เราจะทำเมนูผัดถั่วงอกกันจ้า กินสามคนพ่อแม่ลูก แต่เดี๋ยวจะหาอะไรเสริมให้ลูกหน่อย เพราะว่าใส่พริกกลัวลูกกลัวกินไม่ได้นะคะ แล้วก็หุงข้าวกินเอา เพราะว่าไปได้ข้าว พนมอ่า ชื่อข้าวอะไรนะพนมรุ้งใช่ไหมเพื่อนๆ พี่ป๊อป
นั่นไงถุงข้างหลัง
ชื่อข้าวพนมรุ้งเพื่อนๆจ๋า อ่า ไปได้มาหนึ่งแถมหนึ่งในราคาสองร้อยสามสิบบาท ก็จะหุงกินเพื่อนๆ มีแค่ไหนกินแค่นั้น เพราะว่าเรามีทุเรียนแล้ว ทุเรียนอันนี้เอฟมานะเพื่อนๆจ๋ารอบที่สี่นะคะ ลูกที่สอง รสชาติหวานน้อย แต่สำหรับคนที่ชอบหวานน้อยกินได้เลยนะคะ วันนี้แม่แหม่มก็จะมาเล่าประมาณนี้เพื่อนๆ มาบอกเรื่องทุเรียน มาบอกเรื่องอาหารมื้อเย็นผัดถั่วงอกนะจ๊ะ แล้วก็มาบอกเรื่องว่าวันนี้ไปเอาท่อออกเรียบร้อยแล้วนะคะ คิดว่าจะไม่ต้องไปโรงพยาบาลแล้วหมอบอกว่าติดตามผลรักษาอีกสองอาทิตย์เจอกันใหม่ ตรวจฉี่หนึ่งถ้วยแล้วก็ ให้ยากลับมากินค่ะฆ่าเชื้อนะคะกลัวอักเสบภายในเพราะยังมีเลือดไหลอยู่นะคะก็จะประมาณนี้เพื่อนๆจ๋าแม่ก็จะสู้นะคะสู้เพื่อครอบครัวนะคะเพื่อนๆคนไหนไม่ไม่ไม่ชอบดูคลิปแม่นะคะหรือจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นอะไรก็ตามไม่ค่อยไม่ชอบดูคลิปแม่ไม่เป็นไรค่ะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้แม่แค่นั้นก็พอแต่ถ้าคนไหนเมตตาสงสารนะคะเพื่อนๆจ๋าอยากจะสนับสนุนช่วยกันดูคลิปแม่ให้แม่หน่อยนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่นะคะสิ้นปีนี้แม่จะได้ผ่านจะได้มีการสร้างรายได้นะคะเพื่อนๆจ๋าแม่ขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยคนไหนที่เป็น เอฟ ซี ไม่ใช่ เอฟ ซี คนรู้จักเพื่อนฝูงญาติพี่น้องหรือว่าเราเดินผ่านมาเราเห็นกันอย่างเงี้ยช่วยช่วยช่วยสนับสนุนช่องแม่แหม่มด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าช่องแม่แหม่มเองจ้าช่องเล็กๆนะคะเพื่อนๆยังไม่ได้มีอะไรว้าวมากมายเลยนะคะถ้าเพื่อนๆสนับสนุนจนจนแม่ได้ผ่านนะคะสร้างรายได้เดี๋ยวเราก็จะพัฒนาให้มีความว้าวมากขึ้นค่ะเพราะว่าแม่งบน้อยนะคะรายจ่ายเยอะงั้นแม่แหม่มลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามกันมาจนถึง สองพันแปดร้อย คนค่ะ